สนุกสนานเพลิดเพลินกับครูเบสพร้อมเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย เรื่องร่มเนาะถ้าเกิดว่าเราเจอร่ม กลางออกมาเนี่ยเราต้องตบมือหนึ่งครั้งใช่ไหมจำได้ไหม แล้วเวลาเราเจอร่มหุบเนี่ย เราจะต้องแบมือออกไม่ตบมือใช่ไหมตามที่เราเคยตกลงกันไว้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอร่มอันเล็กๆที่กำลังกางอยู่สองอันเนี่ยเราต้องตบมือ สองครั้งแบบเร็วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ อันแรกอันที่หนึ่งอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งเนี่ยจะไม่ทำให้ดูแล้วเนาะเราทวนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสุ่มคนแล้วแหละ เราจะไม่ครูจะไม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วจะสุ่มคนเอาใครดี เอาผู้ชายก่อนเลยต้องเริ่มจากผู้ชายต้องให้เกียรติผู้ชายก่อน <laughs> ผู้ชายเอาเป็น เจ๋ง เจ๋งครับ เจ๋งอยู่ไหม <laughs> เจ๋งลองตบมืออันแรกให้ดูหน่อยสิ ยังจำได้ไหมเจ๋ง เจ๋งต้องเปิดไมค์ก่อนนะเจ๋งนะ เจ๋งไม่อยู่เหรอ
อยู่สิ
เอาเลยครับตบเลยครับ <laughs> ไหนลองตบให้ดูหน่อยสิ โอเค ใช่ไหมโอเคถูกต้องแล้วตบใช่ไหมแล้วก็เบออกแล้วก็ตบแล้วก็หยุดแล้วก็ตบถูกต้องถูกต้องสามครั้ง โอเค ต่อต่อต่อเรามาทวน อันนี้ยากขึ้นมา มีร่มที่เป็นสองอันใช่ไหม แล้วก็มีร่มอันเดียวแล้วก็ร่มสองอันแล้วก็อันเดียวแล้วก็เป็นร่มหุบเนาะ เอาคนอื่นบ้างเอาคนอื่นบ้าง ใครดีนะ เอาใครดีเอาผู้หญิงบ้าง เอาผู้หญิงบ้าง เอาเป็น <laughs> ใครยกมืออยู่ <laughs> เอาใครดี เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะเอาใครดี เอาต้นไม้ก่อนดีกว่า ดูด้วยต้นไม้เลยต้นไม้ครับ ต้นไม้ตบอันนี้ให้ดูหน่อย ตบอันที่สองให้ดูหน่อย ต้นไม้ซ้อมอยู่เหรอ <laughs> เอาลองดูเลย ไหนต้นไม้แล้วอะต้นไม้หายเลย นั้นเอาคนอื่นก่อนนะ เอาเป็นลิซ่าก่อน ลิซ่าครับ <laughs> มาลิซ่าซ้อมหลายรอบแล้ว ลิซ่าตบมือได้แน่นอน โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง เรียบร้อย คือ ตบ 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 แล้วก็หยุดใช่ไหม โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว ได้แล้ว ต่อไป อันที่สาม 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 เอาใครดี อันที่สาม ใครนั่งยิ้มอยู่เอาคนนั้นเลยเดี๋ยว <laughs> เอาเป็น กัปตัน เอากัปตัน กัปตันครับ กัปตันตบมืออันนี้ให้ดูหน่อย ไหนกัปตันแล้วอ่ะ กัปตัน เปิดไมค์เลย แล้วตบให้ดูหน่อย เห็นกัปตันแล้ว เห็นแต่หัวตอนนี้ <laughs>
ครูเบสครับ
ครับ ไหนอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ อ้าว ใครอาสา ใครอาสา เปิดไมค์แล้วตบให้ดูหน่อย หนึ่งคน อ้าว ใครนะ เมื่อกี้ เปิดไมค์เลย เปิดไมค์แล้วก็ เปิดไมค์แล้ว โอเคครับ เอาเลยค่ะ ตบเลยค่ะ ก็โอเค ถูกต้อง ตบ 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 แล้วก็หยุดใช่ไหม แล้วก็ตบ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เก่งมาก เก่งมาก ยังจำได้อยู่ ทีนี้ นอกจากที่เราทวนเรื่องตบมือแล้วเนี่ย เราจำอันนี้ได้ไหม เรื่องจังหวะความเร็วเนาะ ยังจำกันได้อยู่ไหม เรื่องจังหวะช้า จังหวะช้าเนี่ยก็เหมือนกับอะไร เหมือนกับเด็กทารกเนี่ยกำลังคลาน กำลังคลานกระดึบกระดึบ เหมือนกับหอยทากที่คลานอยู่ เหมือนเต่าเนาะเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมใช่ไหม ยังจำได้ใช่ไหม อ่า ทีนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะแบบเร็วขึ้นมานิดหนึ่งเขาเรียกว่าปานกลางเนาะจังหวะปานกลางก็จะเป็นแบบคนกำลังเดินใช่ไหมคนกำลังเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็มีคนพายเรือ ใช่ไหมพายเรือก็ไม่เร็วมากปานกลางคนดำน้ำหรือว่าว่ายน้ำก็ไม่เร็วมากเนาะทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะแบบเร็วก็จะเป็นแบบยังไงคนกำลังวิ่งเลย คนกำลังวิ่งเลย เป็นเครื่องบินเลย เป็นเครื่องบินเร็วมาก เป็นรถที่แบบกำลังซิ่งใช่ไหม โอเค นั่นแหละ ทีนี้ แล้วอะข้อไหนเนี่ยยังจำได้ไหม ข้อไหน เป็นจังหวะช้าหนึ่งสองสาม ใครตอบหนึ่งชูนิ้วเลขหนึ่งใครตอบสองชูสองใครตอบสามชูสามอันไหนช้า อันไหนช้าสุดอะอันไหนช้าที่สุดแล้ว อ่า คำตอบก็คือ หนึ่งถูกไหมเพราะว่าเด็กคลานเนี่ยน่าจะช้ากว่าคนเดินกับคนวิ่งเนาะ ต่อไป ข้อที่สองยังจำได้ไหม อันไหนที่มันเป็นปานกลางปานกลางอะ ที่แบบไม่เร็วมากไม่ช้ามากอะอันไหนไม่ช้าที่สุดอันไหนไม่เร็วที่สุดอะ ระหว่างหนึ่งเต่าสอง คนดำน้ำสามหอยทาก อันไหนแบบปานกลางไม่ช้านะแต่ก็ไม่เร็ว อ่า ข้อนี้ตอบกระต่ายสองนิ้ว <laughs> โอเค ต่อไปต่อไป
ชาที่สุดชาที่สุดชา
อ่า ต่อไปอันไหนเร็วที่สุดอะอันไหนเร็วที่สุด ใครตอบหนึ่งคนดำน้ำ สองเครื่องบินสามคนพายเรือ อันไหนเร็วที่สุด
เครื่องบิน บินเครื่องบิน
โอเค อันนี้ก็ตอบกระต่ายสองนิ้วเหมือนเดิม <laughs> โอเคต่อไป อันไหนช้าที่สุด อันไหนช้าที่สุดหอยทากเครื่องบินคนพายเรือ
โอ้ย โอ้ย
อ่าคำตอบก็คือหนึ่งเนาะช้าที่สุดแล้วหนึ่งช้าที่สุดแล้ว หอยทากเนาะอันสุดท้ายอันสุดท้ายข้อสุดท้าย อันไหนเป็นปานกลางอะไม่ช้าไม่เร็วระหว่างหอยทากเครื่องบินแล้วก็คนพายเรือ แพ้ตอบได้ไง
คนไปเรือ แน่นอน
อ่า อันนี้ตอบเลขสามเนาะคนพายเรือ คนพายเรือถ้าเครื่องบินก็เร็วไปถ้าหอยทากก็ช้าไป คนพายเรือเนี่ยกำลังพอดีแล้วปานกลางปานกลางเป็นรูปแมวเลยเหรอเธอเตรียมทำเป็นแมวเหรอ
แล้วดู คือหกห้ากัน
อ๋อมีอีกข้อหนึ่งเหรอ ให้ข้อหนึ่งข้อสุดท้ายหกข้อ
เดินรถนักวิ่งมา
อันไหนเร็วสุด หนึ่งสองสาม
รถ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 
โอเคเอกฉันท์อันนี้ลดเร็วสุดเนาะ อ่า ต่อไปมาตบมือเป็นแบบหอยทากอันนี้แบบหอยทาก แบบหอยทากนะ เตรียมตัว เอาใครดี หอยทากมันต้องเป็นแบบยังไงอ่ะมันต้องกระดึบกระดึบเลยนะ อ่ะให้ต้นไม้แก้ตัวเมื่อกี้ต้นไม้ยังไม่ได้เห็นต้นไม้ตบเลย อ่ะต้นไม้แก้ตัวหน่อยตบแบบหอยทากให้ดูหน่อย เปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วยจะได้ยินเสียง มาเลย ตบหยุดตบหยุดตบตบโอเค ถูกต้องคือตบหยุดตบหยุดแล้วก็ตบ ตบเพราะว่ามันช้าถูกไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นต่อไปต่อไป เอาแบบเร็วขึ้นเร็วขึ้น
มา
ใครอาสาอันนี้ใครอาสา แบบคนวิ่งเลยแบบเร็วมาก อ่า เอาคนที่ไม่เอาคนที่ไม่ทำดีบ้างเอาคนที่ไม่ทำดีบ้างเอาโยฮัน โยฮัน โยฮันอยากตบเมื่อกี้เห็นซ้อมอยู่เอามาเร็ว โอเคถูกต้องเป็นยังไงอันแรกก็คือหยุดก่อนแล้วก็ตบแล้วก็ตบแล้วก็หยุดแล้วก็ตบแล้วก็หยุดมันต้องเร็วมันต้องเร็วอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสามไปหยุดตบตบหยุดตบหยุดโอเค เร็วมากเร็วมากอันนี้ต้องเร็ว ครับ โอ้ยนั่นเร็วไปเร็วกว่าเดิมอีกอันสุดท้ายอันสุดท้าย อันนี้ อันนี้เครื่องบินเร็วมาก เครื่องบินเร็วมากเอาใครดีแถมเยอะด้วยสองบรรทัดเลย อ่าเอาเชอแตมดีกว่าแกล้งเชอแตมวันนี้ยังไม่ได้แกล้งเชอแตมเลย <laughs> เอาเชอแตมครับเปิดไมค์เลย เชอแตมตบวันนี้ดูหน่อย โอเค ดูมืออยู่ดูมืออยู่ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงเป็นยังไงตบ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 หยุดตบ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 หยุดตบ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 หยุดตบตบ อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัวนะ หนึ่งสองสามไปตบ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 หยุดตบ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 หยุดตบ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 หยุดตบตบ โอเค ง่ายมากใช่ไหม เรียบร้อยได้แล้วได้แล้วเราทวนกันเรียบร้อยแล้วเนาะจำได้แล้วนะเรื่องร่มอ่ะ ทีนี้ วันนี้เรามาต่อเพลงหนึ่งเพลง เพลงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเพลงสวัสดีที่พบกัน ถ้าเราอยู่ในห้องเนี่ยเราก็จะได้ ร้องเพลงนี้แล้วเราจะได้เล่นเนาะเราจะได้แบบทำท่าสวัสดีเข้าหากันแต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บ้านเนาะเราเรียนออนไลน์เราก็คงไม่ได้เรียนอย่างนั้นแล้วเนาะ เพลงนี้เนี่ย เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบมันร้องง่ายมากเลย สวัสดี มันร้องอย่างนี้นะสวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์สวัสดีสวัสดี ร่วมคืนเครงร้องบรรเลงเพลงของเรา อีกครั้งนะร้องให้ฟังอีกครั้งสวัสดีที่พบกันผูกสัมพันธ์สวัสดี สวัสดีร่วมคืนเครงร้องบรรเลงเพลงของเรา สั้นๆง่ายๆ เริ่มจากอ่านเนื้อเพลงก่อน เริ่มอ่านให้ฟังนะ สวัสดีที่พบกัน ลองพูดตามนะสามไปสวัสดีที่พบกัน อีกครั้งนะ สวัสดีที่พบกัน อีกครั้งนะสามไป สวัสดี ที่พบกัน ต่อไปนะ ประโยคต่อไป ผูกสัมพันธ์สวัสดีอีกครั้งนะผูกสัมพันธ์สวัสดี อีกครั้งนะสามไป ผูกสัมพันธ์สวัสดี ต่อไปประโยคต่อไปใกล้จบแล้วนี่ครึ่งเพลงแล้วนิดเดียวเอง ต่อไปนะสวัสดีร่วมคลื้นเครงร้องตามสวัสดีร่วมคลื้นเครง อีกครั้งนะสามไป สวัสดี ร่วมคลื้นเครง อีกครั้งนะสามไป สวัสดี ร่วมคลื้นเครง ประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้าย ร้องบรรเลงเพลงของเราอีกครั้งนะ ร้องบรรเลงเพลงของเราอีกครั้งนะ ร้องบรรเลงเพลงของเรา เดี๋ยวครูร้องให้ดูทีละบรรทัดนะ สวัสดีที่พบกัน ร้องตามหนึ่งสองสามไปสวัสดีที่พบกัน ได้ไหมอีกครั้งนะหนึ่งสองสามไปสวัสดีที่พบกัน ประโยคที่สองผูกสัมพันธ์สวัสดี อีกครั้งนะ ผูกสัมพันธ์ สวัสดี เอาสองบรรทัดติดกันเลย สวัสดี ที่พบกันผูกสัมพันธ์สวัสดี อีกครั้งนะหนึ่งสองสามไปสวัสดี ที่พบกันผูกสัมพันธ์สวัสดี อีกครั้งนะพยายามร้องตามพยายามร้องตาม หนึ่งสองสามสวัสดีที่พบกันผูกสัมพันธ์สวัสดี ได้ไหมได้ไหม ต่อไปนะ สวัสดี รวมคืนเพลงร้องบรรเลงเพลงของเรา อีกครั้งนะ สวัสดีรวมคืนเพลง ร้องบรรเลงเพลงของเรา อีกครั้งนะหนึ่งสองสามสวัสดีรวมคืนเพลงร้องบรรเลงเพลงของเรา จบเพลง อีกครั้งเดี๋ยวร้องพร้อมกันทั้งเพลงเลยเตรียมตัวนะ ร้องตามไปด้วย เดี๋ยวมันมีการปรบมือด้วยเพลงนี้เราต้องปรบมือแบบร่มด้วย เตรียมตัวนะ หนึ่งสองสามไปสวัสดี ที่พบกันผูกสัมพันธ์สวัสดี สวัสดีรวมคืนเพลงร้องบรรเลงเพลงของเรา ได้ไหมได้ไหม ต้องให้คนร้องอ่ะใครร้องเพลงนี้ได้แล้วบ้างอ่ะร้องให้ฟังสักรอบได้ไหม ขอคนอาสาดีกว่า ไม่อยากเรียกชื่อเดี๋ยวคนที่ไม่ได้เรียกชื่อน้อยใจ ใครอยากร้องเพลงนี้หนึ่งคน อ่ะมาเลย เอาเลยครับ เอาเลย ได้ไหมได้ไหม อ่ะเดี๋ยวครูร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะหนึ่งสองสามไปสวัสดี ที่พบกันผูกสัมพันธ์สวัสดีสวัสดีรวมคลื่นเพลงร้องบรรเลงเพลงของเรา ต้องมีแล้วแหละต้องมีหนึ่งคนแล้วแหละที่ร้องให้ครูฟังอ่ะ ใครจะร้องให้ฟังเร็วๆ <laughs> หนึ่งคนหนึ่งคน อ่ะ ใครพร้อมก็เปิดไมค์ร้องให้ฟังเลย ไม่นั้นครูจะเรียกชื่อแล้วนะ ต้องเรียกชื่อแล้วแหละต้องเรียกชื่อแล้วแหละ เอาเป็น เอาเป็นพิรดา พิรดาครับ ร้องให้ฟังหน่อยเร็วหนึ่งรอบเร็วๆร้องให้ครูเวทฟังหน่อยเร็ว หายเลย <laughs> หายเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรเรามาต่อเรามาต่อทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราจะตบมือเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะเราดูหน้านี้นะ เวลาเราจะตบมือเพลงนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงดูนะ เราจะตบอย่างนี้สวัสดีแล้วก็เบมือออก ที่พบกันแล้วก็เบมือออก ผูกสัมพันธ์แล้วก็เบมือออกสวัสดีแล้วก็เบมือออก สวัสดีเบมือออกรวมคลื่นเพลงแล้วก็เบมือออกร้องบรรเลงเบมือออกเพลงของเรา ได้ไหมได้ไหมเตรียมตัวนะเดี๋ยวตบมือแล้วก็ร้องไปด้วยหนึ่งสองสามไปสวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ได้ใช่ไหม ทีนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนการตบมือให้เป็นล่มล่ะจะทำยังไง มาดูหน้านี้เลย มาดูหน้านี้เลยโอ้ ล่มเพียบเลยใช่ไหม เราดูที่ล่มนะ เราดูที่ล่มก่อน มันก็จะเป็นตบ ตบ ตบ แล้วก็หยุดใช่ไหม แล้วก็ตบ ตบ ตบ แล้วก็หยุด แบบนั้นนั่นเอง ทีนี้เราร้องเพลงนี้ตามล่มเลยนะ เอาบรรทัดที่หนึ่งก่อน บรรทัดที่หนึ่ง ล่มจะอยู่บรรทัดที่สอง แล้วก็เนื้อเพลงจะอยู่บรรทัดที่หนึ่งนะ สองบรรทัดนี้รวมกันเรียกว่าหนึ่งบรรทัดเนาะ จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวครูทำให้ดูก่อน 3 ไป สวัสดี แล้วก็หยุด ที่พบกัน แล้วก็หยุด ได้ไหม ได้ไหม ลองดูนะ 1 2 3 ไป สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากใช่ไหม วันนี้เนี่ยยังไม่มีการบ้านเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย เราจะมีการบ้านแนบไปด้วยแล้ว แล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นเพลงอื่นเนาะ ไม่ใช่เป็นเพลงสวัสดี แต่ว่าเราจะทำลักษณะอย่างนี้แหละ ให้เราเนี่ยวาดรูปร่มตามเนื้อร้องเนาะ ตามเพลงที่เราตบมือประมาณนั้น ไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มีการบ้านก่อน เอาแค่ง่ายๆก่อน วันนี้มา simple simple ก่อน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เตรียมตัวนะ ตบมือไปด้วย แล้วก็ร้องไปด้วย 1 2 3 ไป สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา เราต้องตบมือไปด้วยนะที่จริงอ่ะ เราต้องตบสวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา เท่านี้เลย ง่ายๆ ง่ายๆ วันนี้เนี่ย จบเร็วเนาะ วันนี้ไม่มีการบ้าน แต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวครูจะแนบไปให้เนาะ ตอนที่มาเอาการบ้านวันจันทร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันอังคารเนี่ย เราก็จะได้เรียนพอดีเลย ประมาณนั้นนะ วันอังคารเราก็จะได้เอาไปใช้เรียนเนาะ ประมาณนี้ วันนี้ก็ เรียบร้อย วันนี้มาแค่ simple ก่อน ต่อไปเนี่ยเราก็จะเรียนหลายเพลงเลย แล้วก็มีให้ตบมือ ให้ร้อง เดี๋ยวมีอัดคลิปด้วย แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันสั้นๆ มันง่ายไป เรายังไม่อัดคลิปก่อนเพลงนี้เนี่ย มาเช็คชื่อโดยการแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ เอาเป็นตัวอะไรดีวันนี้ เอากระต่ายก็ได้ มา เตรียมตัว เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม อีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อย พักได้เลย เดี๋ยวเราก็ ไป กินข้าวถูกไหม เรียบร้อยแล้ว วันนี้เลิกก่อนเนาะ 20 นาที อย่าชะล่าใจนะว่าไม่มีการบ้านอ่ะ อาทิตย์หน้าจะเริ่มมีการบ้านแล้วนะ อาทิตย์หน้าจะเริ่มมีใบงาน เริ่มมีการบ้านให้แล้วนะ อาทิตย์นี้ยังให้ฟรีสไตล์ก่อน วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย